สวัสดีครับนักเรียนและผู้ปกครองป.2 กลับมาสู่อังกฤษโดยพิสิทธิ์นะครับ ในบทนี้ก็จะเป็นบทที่ 6 เนาะนักเรียนส่วนใหญ่ได้มาที่โรงเรียนแล้วเราเรียนกันไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สอบท้ายบทไปแล้วนะครับ เหลือบางคนที่ยังอยู่ที่บ้านเราจะมาดูกันว่าเพื่อนที่โรงเรียนเรียนอะไรกัน ส่วนคนที่อยู่โรงเรียนอาจจะมาฟังทบทวน แล้วก็ไปดูแบบฝึกหัดที่เรายังไม่ได้ทำเนาะ ตอนนั้นนะครับผมเราขอมาต่อจากบทที่แล้วเราเรียนเรื่องการใช้คำต่างๆ ใช่ไหม What pet do you have ใช่ไหมครับผมคุณมีสัตว์เลี้ยงอะไรบ้างอะไรตรงนี้เราทำแบบฝึกหัดไปถึงหน้า 121 เนาะตรงนี้ขึ้นมา ในหน้า 122 นักเรียนที่มาโรงเรียนได้ทำข้อสอบตรงนี้ไปแล้ว ส่วนนักเรียนที่ยังไม่ได้มาที่โรงเรียนหรือ ยังไม่ได้สอบตรงนี้ อย่าเพิ่งทำตรงนี้นะครับผม โดยปกติเราจะทำข้อสอบออนไลน์เนาะแต่ว่าตอนนี้เพื่อนๆมาทำที่โรงเรียนแล้วไม่มีพ่อแม่ผู้ปกครองช่วย เพราะฉะนั้น พ่อแม่ผู้ปกครองห้ามให้นักเรียนทำตอนนี้นะครับผมรอมาทำที่โรงเรียนนัดวันครูมาสอบหรือนัดสอบออนไลน์เอาเนาะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ยุติธรรมกับเด็กที่เขาทำในห้องโดยไม่มีคนช่วยเนาะ122 เราจะผ่านไปยังไม่ทำ มาดู 123 ทำอะไร หน้า 123 จับเส้นจับคู่ภาพสัตว์กับตัวเลขอย่างเช่นคำนี้เป็น dog dog คืออะไร dog คือสุนัข สุนัขก็โยงเส้นลงมานะครับผมกับไอ้ตรงนี้ขึ้นมา มาดูรูปอื่นๆ มันคือตัวอะไรก็โยงเส้นสัตว์กับคำภาพให้มันเหมือนกัน ต่อไปนะครับ 124 124 โอเค ในข้างบนเนี่ย I have a ฉันมีอะไร ในรูปนี้ก็คือใส่ไป It is มันมีลักษณะเป็นอย่างไร หาเปิดขึ้นไปดูข้างหน้า 124 ข้างล่าง ให้นักเรียนวงกลมรอบภาพของสัตว์เลี้ยง และเขียนชื่อสัตว์เลี้ยงภาษาอังกฤษ มาดูอย่างเช่นช้าง เราไม่ได้เลี้ยงโดยทั่วไป ช้างเนี่ยไม่ใช่สัตว์เลี้ยงที่คนทั่วไปจะเอามาเลี้ยงได้ใช่ไหม เราก็ไม่วงกลม แต่มาดูรูปที่2ปลา ปลาเนี่ยเป็นสัตว์ที่เราเลี้ยงได้นะครับผมเลี้ยงได้ง่ายๆอยู่ ไม่เหมือนช้างใช่ไหมช้างมันตัวใหญ่ เราไม่สามารถเอามาเลี้ยงที่บ้านได้เนาะทุกคน บางคนถ้าบ้านรวยจริงๆ หรือทำฟาร์มช้างอาจจะเลี้ยงช้างได้ แต่คนทั่วไปเลี้ยงไม่ได้มาแต่ปลาคนทั่วไปเลี้ยงได้ทำยังไงให้เราทำการวงกลมแล้วเขียน a fish นี่ตรงนี้คือข้อ1ละ ต่อไปเรามาดูข้อ 2 3 4 5 มาดูซิว่าตรงไหนเป็นสัตว์เลี้ยงที่เราเอามาเลี้ยงได้ นักเรียนทำการวงกลมล้อมรอบ แล้วเขียนภาษาอังกฤษไปข้างๆ ง่ายใช่ไหมครับ ต่อไปไปดูหน้า 125 125 ให้นักเรียนเอาคำพวกเนี้ย 1 2 3 4 5 เห็นไหมมาเติมคำในช่องว่าง แต่ถ้านักเรียนดูในช่องว่างมี 1 2 3 4 5 6 7 มีทั้งหมด 7 ช่อง แต่ทั้งหมดมี 5 คำ แสดงว่ามันจะมีบางคำที่ใช้ 2 ครั้งนะครับผม นักเรียนลองดูอย่างข้อ 1 I have a อะไร ฉันมีอะไรดี It is มันเป็นยังไง My sister พี่สาวของฉัน has a พี่สาวของฉันมีตัวอะไร นักเรียนหาคำศัพท์ข้างบนเอามาใส่ให้มันถูกต้องนะครับ จากนั้นให้นักเรียนทำการวาดภาพระบายสีตามเรื่องตรงนี้นะครับผม ตามเรื่องตรงเนี้ยนะครับ มันพูดว่ายังไงระบายสีมาให้ถูกต้อง 126 เหมือนกันคล้ายๆหน้า 100นี่124 เหมือนกันนะครับผม I have a หรือตอนนี้มันเป็น it is a อะไร it is a มันคือตัวอะไร I love my อะไรดี ฉันรักอะไรของฉัน ตรงนี้ง่ายๆเหมือนกัน ฝึกเขียนนะครับผม B I R D อย่างนี้ B I R D ง่ายๆเนาะ127 นะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่ได้สอบยังไม่มีคะแนนสอบอะไรตรงนี้ อย่าเพิ่งทำผู้ปกครองก็ห้ามให้นักเรียนทำนะ เพราะว่าเราตรงเนี้ยจะเอามาสอบที่โรงเรียน หรือสอบออนไลน์สดๆนะครับผม เพราะว่าเราต้องทำแบบนี้เพราะว่าเพื่อนส่วนใหญ่ทำกันเองที่โรงเรียนเนาะถ้าผู้ปกครองมาช่วยนักเรียนทำที่บ้านเนี่ยมันไม่ยุติธรรมกับคนที่มาที่โรงเรียนโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นหน้า 127 อย่าเพิ่งทำรอมาสอบที่โรงเรียนโอเคเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็จะมีเท่านี้นะครับผมพบกันในบทที่ 7สำหรับวันนี้สวัสดีครับ